กรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ ใช้ไฟมากหรือน้อยก็ประหยัดได้มากขึ้น มาเช็คกันครับว่า ใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ลดค่าไฟฟ้าไปได้แค่ไหน กับมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ลดค่าไฟฟ้าสำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ยืนหลักเกณฑ์ตามมาตรการเดิมในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 ดังนี้ ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือน ใช้ไฟฟ้าฟรี 90 หน่วยแรก ใช้ไฟฟ้าเกิน 150 หน่วยต่อเดือน ถ้าใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ 2564 คิดไฟฟ้าตามการใช้จริง ใช้ไฟฟ้ามากกว่าเดือนกุมภาพันธ์ 2564 แต่ไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือน ให้จ่ายเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 501 ถึง 1,000 หน่วยต่อเดือน ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ 2564 บวก 50% ของหน่วยไฟฟ้าที่เพิ่มจากเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ใช้ไฟฟ้าเกิน 1,000 หน่วยต่อเดือน ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ 2564 บวก 70% ของหน่วยไฟฟ้าที่เพิ่มจากเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ส่วนกิจการขนาดเล็กใช้ไฟฟรี 100 หน่วยแรก มาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ลดค่าไฟฟ้า บรรเทาผลกระทบประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจ จากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกเมษายน 2564